สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายหนู เอ เค นะคะ เมื่อวานยายหนูได้ทำข้าวเหนียวนึ่ง แล้วก็ปีกไก่แช่น้ำปลา แล้วก็ทดลองใช้ด้วยเตาเขาเรียกเตา อบลมร้อนเหรอ เออ ก็ยายหนูไม่เคยใช้แล้วปกตินี่สามีเขาก็จะเอาไว้อบพวกเฟรนช์ฟรายพวกอะไรของเขา เพราะว่าเหมือนกับมัน healthy มันไม่ต้องทอดไม่ต้องใช้น้ำมัน เออเมื่อวานยายหนูก็เลยทดลองใช้ดูเอาไว้เอ่ออบไอปีกไก่ที่เราแช่น้ำปลาไว้นะ เพราะปกติเนี่ยยายหนูจะเอาไปทอด เอ่อก็ ทดลองทำดูว่ามันหน้าตามันจะออกมาอย่างไร ตามไปดูเลยค่ะ ยายหนูได้ปีกไก่นี่มาจาก Costco หนึ่งแพ็คใหญ่เนี่ยจะมีหกแพ็คเล็ก ซึ่งถ้าใครที่ครอบครัวเล็กๆ ก็ฉีกมันออกนะ เป็นหกแพ็คเนี่ยแล้วเราก็สามารถที่จะแบ่งเก็บเอาใส่ในตู้ freezer ได้ เวลาเราจะทำอะไรกินแล้วก็ออกมาทีละแพ็ค แต่ว่ายายหนูเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเตรียมเตรียมเอาไว้ตั้งแต่วันที่ลูกมาแล้วยายหนูก็ว่าจะทำตอนก่อนที่จะไปรับลูก เสร็จแล้วง่วงนอน ก็คือมันนอนไม่เต็มที่อ่ะ นอนไม่เต็มอิ่ม แล้วก็พะวักพะวงด้วย ก็เลยไม่ได้ทำ จนกระทั่งลูกมาถึงวันจันทร์ จนมาวันนี้เนี่ยวันเสาร์ ยายหนูก็ยังไม่ได้ทำ ไม่ได้เลิกได้ยามทำอีก เออ ก็เลยไม่รู้จะไปทำอะไรเนี่ย ทำ ทำมันไอปีกไก่แช่น้ำปลานี่แหละ เออ เมนูอย่างอื่นก็คิดไม่ออกแล้วของมันไม่ครบ ก็เราล้างน้ำสักหลายๆน้ำหน่อยเนาะ เพราะว่ามันหลายวันแล้ว เดี๋ยวจะมีกลิ่น เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปหมักน้ำปลา เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำสักหน่อยนึง เอาวาง เอ่อ เอากระป๋องที่มันทรงสูงหน่อยรอง เพื่อแรงโน้มถ่วงของโลกมันจะดึงดูดให้น้ำนี่หยดได้เยอะกว่า เพราะว่ากะละมังที่มาเป็นชุดของมันเนี่ย ตูดมันจะถึงกันไงยายหนูซื้อมาเพื่อที่จะเอามาทำขนมจีน เพราะมันมีฝาครอบอีกตัวหนึ่ง ทีนี้ยายหนูก็จะคัดแยก แยกเอา ปีกบนกับปีกล่างปลายปีกเนี่ย ไม่ใช่ปลายปีกเนาะ ปีกบนกับปีกล่างเนี่ยแยกกันคนละส่วน เพราะว่าความหนาบางของมันนะไม่เหมือนกัน เอ่อ เวลาเราหมักน้ำปลาเนี่ย มันก็จะได้ เอ่อ เข้าถึง แล้วก็เวลาเราเอาไปไปนึ่งไปย่างไปทอดอะไรเนี่ย ถ้าไซส์ขนาดมัน มันพอๆกันเนี่ยเท่าๆกันเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าไอ้นี้สุกแล้วไอ้นั่นยังไม่สุกหรืออันนี้ไหม้แล้วไอ้นั่นสุกพอดี แต่ไอ้นี้ไหม้เกินอะไรประมาณอย่างนี้ ก็คือคัดที่ไซส์พอๆกัน แล้วก็ เอ่อยายหนูก็จะเหยาะน้ำปลาใส่ลงไปเลยนะ ใช้น้ำปลาอย่างเดียว หมักใส่ในถุงซิปล็อกเนี่ยมันจะสะดวกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราทำให้มันแบนๆได้ แล้วก็น้ำปลามันก็จะท่วมไก่ ซึ่งมันจะดีกว่าที่เราไปหมักอยู่ในพวกกระป๋องหรือกะละมังอะไร เราก็จะคลุกๆๆแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปหมัก เอาไปแช่ไว้ ในตู้เย็นสักประมาณหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง ปกติยายหนูจะเอาไป ทอด นี่เราก็มาตั้งเตา ซึ่งนี่ยายหนูได้มาจากเว็บ Amazon ก็ใช้งานสะดวกสบายดีจังเลยเวลาเก็บก็สะดวก ผ้าขาวบางที่เราจะใช้รองข้าวเหนียวเนี่ย เราก็จะต้องมา ซักแล้วก็ให้มันเปียกน้ำ แล้วก็บีบให้มันหมาดๆก่อนเนาะ มิเช่นนั้นแล้วเนี่ยเวลาเอาไปปูเนี่ยผ้าขาวบางจะไหม้ได้นะ แล้วก็ข้าวเหนียวก็จะติดผ้าขาวบางด้วย เราก็จะต้องซักผ้าให้มันเปียกน้ำก่อน จากนั้นเราก็มาเทข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่เราก็ล้างหลายน้ำหน่อย ล้าง ล้างก่อนแช่นะ ยายหนูจะล้างก่อนแช่ ถ้าแช่แล้วเนี่ยเม็ดมันจะเปราะบาง เราจะเอามาล้างอีกไม่ได้ ก็แค่เทลงไปนะ แล้วก็ตั้งให้สะเด็ดน้ำนิดนึงก่อนที่เราจะ นำเอามาเทลงที่ซึ้งนึ่งข้าวเหนียวนี่นะ เราบางคนเรียกลังถึง บางคนเรียกซึ้งก็แม่พาเรียกซึ้งก็เลยซึ้งมั่งเนาะ แล้วเราก็แหวกนะ แหวกตรงกลางๆเพื่อให้ไอของน้ำเนี่ยขึ้นมา ไอเนี่ยจะช่วยทำให้ข้าวเหนียวสุก ถ้าเราไม่แหวกเนี่ยมันไอน้ำมันจะไม่สามารถที่จะขึ้นมาข้างบนได้ ก็ปิดฝา แล้วก็เปิดไฟตั้งไฟที่ไฟแรง ยายหนูจะใช้ไฟแรงสุดนะ ก็ได้เท่านี้ ค่ะ ส่วนไก่ยายหนูก็เอาเรียง ปีก ปีกโคนบนเนี่ย เราก็จะเรียงชั้นหนึ่ง ก็จะได้สองชั้น ปีกโคนบนเนี่ยนะ จะได้สองชั้น ส่วนปีกที่อยู่ตรงกลางเนี่ย กลางปีกที่มันบางๆเนี่ย ยายหนูจะแยกอบต่างหาก ซึ่งเตาอบอันเนี้ย สามีเขาตั้งเวลาเอาไว้ ไอ้ตั้งไอ้อุณหภูมิเอาไว้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เอ่อ เซลเซียส ยายหนูจะแยก อันนี้ก็คือ เอ่อ ปีกบนเนาะ ไอ้ไม่ใช่ปีกบน ปีกกลางอะ ไม่ใช่ปลายปีก ปลายปีกเราจะทิ้งนะ คนอเมริกันเขาไม่กินปลายปีกกัน ที่เขาว่ามันมีสารอะไรเหรอ ที่ทำให้เป็นเกาหรือเป็นอะไรเนี่ย นี่ยายหนูก็จะ เอ่อย่างสลับกันไปสลับกันมาเนาะ ถ่ายรูปอาจจะ สับกันสลับกัน อันนี้ก็จะเป็นปีกบน ปีกบนสุกด้านหนึ่งแล้ว เราก็ออกมากลับ กลับด้านนะ แล้วก็จะต้องเอาชั้นล่างเนี่ยสลับขึ้นไปไว้ชั้นบน เอาชั้นบนลงมาไว้ชั้นล่างอะไรแบบนี้ต้องคอยดู ซึ่งถามยายหนูว่า อ่า มันดีไหม ยายหนูชอบทอดมากกว่านะ เพราะว่าการที่เราเอามาเข้าเตาอบอันนี้มันจะทำให้แห้ง เอ่อ มันไม่กรอบนอกนุ่มใน แต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบกินอะไรที่ แห้งๆหน่อยอ่ะ ก็จะเหมาะเลย แต่ยายหนูไม่ชอบ ยายหนูชอบแบบว่ายังมีความนุ่มอยู่ข้างใน ข้างนอกก็กรอบๆ อันนี้ก็คือมัน เอ่อ คิดว่ามันแห้งไปสำหรับ เอ่อ ความชอบของยายหนูเนาะ ก็ ออกมาสีสันสวยค่ะ แล้วก็รสชาติก็โอเค ไม่เค็มมาก ยายหนูไม่ได้ใส่ชูรสลงไปนะ จริงๆบางคนเขาก็ใส่ชูรสลงไปหน่อยนึง หรือว่าเอาน้ำปลาลดน้ำปลาหน่อยแต่ใส่ผงคนอร์ลงไปอะไรอย่างเนี้ยก็แล้วแต่ กลิ่นค่อนข้างแรง ถ้าเราใช้น้ำปลาหมักแบบนี้นะ แล้วเราอบอะตลบอบอวนเข้าไปถึงในออฟฟิศเลยเพื่อนๆจ๋า ก็คือในห้องนงห้องนอนในออฟฟิศได้กลิ่นน้ำปลาลุ่มเต็มบ้านเลย อันนี้ถ้าสามีไม่ชอบกินน้ำปลากินปลาร้าไม่แนะนำเลยนะ ไม่แนะนำกลิ่นเขาฟุ้งมาก เออ ยายหนูก็คงจะครั้งเดียวล่ะที่จะใช้เตาอบอันเนี้ยนะ เอ่อ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็เอาไปทอดดีกว่า ไม่ ไม่ประทับใจค่ะเพื่อนๆ อ่า เราไปดูกันข้าวเหนียวสุกแล้ว นะ ข้าวเหนียวสุกแล้วยายหนูก็จะยกผ้าออกมานะ ใช้เวลาประมาณนึ่งประมาณ เอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะ แล้วก็ยายหนูก็จะ เอ่อ เอามานวดนิดๆ ก่อนที่จะเอาใส่มาในกระป๋อง เพราะว่ายายหนูไม่มีเขาเรียกอะไรกระติบ นะ อันนี้เป็นกระป๋องไอติม <laughs> ก็เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ข้าวเหนียว เอ่อ ปีกไก่แช่น้ำปลา